มาต่อต่อ ไซโยดิจิไว เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เข้ารูไหน อ้าวผิดรู ต้องรูนี้ อ่ามาโผล่นี่นะครับ อ้าวนึกว่าจะสู้ เข้าไปแล้ว ไปอันไหนวะเนี่ย เออ ถล่มเมืองสั้นชาย ใจเย็นนะ ผิดทางเหรอ แสดงว่าต้องเข้ารูตรงกลางอะดิ ไม่ใช่ไม่ใช่รูตรงกลาง วาร์ปทองแน่ๆเลย โอ้โอ มาเรามาพบนั่นไง ไม่มีหลอดเลือดให้ด้วย อ๋อมี แล้วก็ไม่มี กิฟมอนมาทำอะไรตรงนี้วะ ชาออสการแลนมอนเหรอ ไหนครับบอส บอสอยู่ไหนครับ อ้าว ไปไม่ได้ ใช่วาร์ปอันนี้ปะเนี่ย กดเข้าไปดูดิ อ๋อ เข้าไม่ได้ เดินวนซะสนุกเลยกู อ๋อไปไม่ได้ มันสถานที่มันเหมือนของเราเลยนี่หว่า มันบอกต้องเป็น Master ไอ ดี บ้าบออะไรวะเนี่ย มันจะเข้าอ่ะทำไมอ่ะ อ้าว เออ เมื่อกี้ไปก็ถูกกันนี่หว่า ซายโย ไอ ดี confirm เอาโอ้เมทัลการูลูมอนว่ะ เอาท่านี้ไปกิน เรียบร้อย อะไรของมันวะ เฮ้ย เจออีกแล้ว อีเบมอน ซันฟลาวมอน เร็วๆโปรดรอคำสั่ง จากชาออสลาแกนมอนไอ ชาออสการแลนมอน คุยกับพวกดิจิมอนเหรอหรือไงวะเนี่ย มึงพูดประโยคเดียวกันหมดเลย อ๋อ เราน่าจะต้องตบกับเทรนเนอร์ เอ้ย ไม่ใช่เทรนเนอร์ ไอ้พวกคนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวหาคนก่อน คนมันอยู่ไหนหมดเนี่ย ไหนวะ คน แกร็บเรโอมอน รอคำสั่งของเชฟแล้วก็จูเลีย เฮ้ย เนี่ยคน อัดแม่งดิ นี่ไง ขอไวๆหน่อยครับน้องๆ นั่นแหละ อ้าว ตกลงไปไหนกันแน่วะ อันนี้จะไว้ใช้ไม่ได้ นี่มีแต่ไทโตมอน ตัวไหนวะ อ๋อ นี่คน ขอไวๆหน่อยนะครับ น้องๆ เรียบร้อย เหมือนโดนควบคุมอยู่เลยว่ะ พิมพ์มาเป็นหุ่นเลยอะ เราได้ Master ไอ ดี แล้วเข้าได้ยัง มาทำไม เข้าไป หืม อ่านี่ไงชาออสการแลนมอนจูเลีย ออกคำสั่งมา โจมตีซันชัยซิตี้ไม่ ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ ทำไมทำไมถึงไม่โจมตีพวกเราไนคอ เป็นเทมเมอร์นี่ต้องการยึดเซ็นเตอร์บลิง จะเอาอะไร เกียดอ่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเรามาแล้ว เราต้องมากระทืบมันใช่ไหมเนี่ย From Data อ้าว ชาออสการแลนมอน ซับบลูสเตอร์ โซบลัสเตอร์ ปากเขาให้ อ้าว ร่างร่างใสร่างดีกับร่างมารสู้กัน เออหมดหลอดเลยล่ะ โอ้บอสเหรอเนี่ยกระจอกมาก โดนการแลนมอนจัดการด้วยอ๋อเป็นน่าจะเป็นการแลนมอนติดไวรัสเปล่า ออกไป นี่ไง โดนไวรัสครับ โอ้นี่ไง เอ้าชาออสการแลนมอนก็เป็นชาออสการแลนมอนนี่หว่า โอ้โหแม่งบิงได้ด้วย เป็นหุ่นหรือเป็นอะไร ช่วยมันหายไปไหน เขินอีกแล้ว Full Repair อ้าวต่อไปก็ไปบอสสิครับ ทางไหนแล้วนี่ ทางไหนวะ นี่ไม่ใช่ ทางนี้ดูกัน มาติรีคอเวอร์ อ้าวทำไมมันย้อนไปย้อนมา ได้แหวน ตัน หืม ทางไหนวะเนี่ย โหต้องถอยไปไกลเลยเนี่ยถ้ามาผิดทางที ลงล่างดูบ้าง อ้าวมาถึงก็ตันเลย โดดได้ปะโดดไม่ได้ด้วย อ้าวผิดทางนี่มันทางออก นี่ต้องทางนี้แล้วล่ะ ดูทรงน่าจะต้องทางนี้แล้ว โอ้โหมีแยกอีกเหรอ แยกจะเยอะไปไหน เฮ้ยเจอทาง นี่ไปไหน อ่าอันนี้วาร์ป รูนี้ปะเนี่ย เทไปก่อน ไม่ใช่จะได้กดมา เฮ้ยใช่ว่ะ โอ้กริมมอนเออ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  มันจะรวมร่างกันเหรอ โอ้ my goodness ชาออสกริมมอน โห โซบลัสเตอร์ เข้าหนึ่ง โอ้ยลดเยอะอยู่ นี่แน่ finish มิดหนึ่งด้วย ร้อยสิบ ร้อยสี่สิบเก้า จี ซี Destroy ตาย นี่บอสเหรอ โอ้ ฉันแพ้ได้ไง อะไรวะน่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อ อาเฮือ โอ้โห มึงยังจะมีอีกร่างเหรอเนี่ย เฮ้ย เสียงไทแรนโนมอนใน Digimon World หนึ่งนี่หว่า มันจะ ยึดโลกให้ได้ โอ้ย หืม อะไร เฮ้ย ลุกเร็ว อ๋อ เพื่อนเชียร์ครับ เพื่อนเชียร์ครับ เรายังสตันอยู่เลยนะ ตึงตึงตึง โอ้ ฟื้นเฉย เฮ้ย ได้ไงวะ บวก นั่นไงกูว่าแล้ว โซบลัสเตอร์ นี่แน่ ฟินิช เอลเลส โอ้รถโคตรเยอะอะ มันแพ้แสงนี่เอง กิกาซี ดิสทรอย จะหมดหลอดอยู่แล้ว เบิร์ดเดส เรียบร้อย ฉันแพ้ ตายเรียบร้อย อ้าว จบเกม โอ้โห จบภาคนี้สักที ก็เป็นภาคที่ใส่สูตรแล้วปัญหาโคตรเยอะเลยนะครับ พยายามถ้าจะเล่นแบบ ไม่ใส่สูตรก็อย่าต้องอย่ามีฟาร์มนะ เพราะว่ามันจะบั๊กแบบผมนี่ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะ รอชมซีรีส์ต่อไปเลยนะครับ Digimon World Dusk นะครับ ในเมื่อมีรุ่งอรุณแล้วก็ต้องมีความมืดด้วยนะครับ ก็เป็นภาคที่อัดแล้วอารมณ์เสียไปด้วยเพราะว่า <laughs> แม่งอัดแล้วแบบไฟตกนะ ปวดหัวเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็อัดต่อได้ แต่ว่าคลิปนั้นก็เสียไปก็ช่างมันแล้วกัน ก็แค่ชั่วโมงหน่อยๆ เออ ส่วนไหนที่ขาดไปก็ลองไปเล่นเองดูนะครับ เผื่อจะสนุกนะฮะ ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ เป็นภาคของ Nintendo นะฮะ เอ็น ดี เอส นะ เราก็จะรอดู End Credit จนจบเหมือนเดิม มันก็เดินวนกันอยู่ไงนะ ขี้เกียจเอาตัวอื่นมานะ มันขี้เกียจ convert ตึงๆของเรามีอโพโลอโพโลมอน มีกาแลนมอน แล้วก็มีกิก้าซีดามอนนะครับ กิก้าซีดามอนที่สวยดีนะ มันดูแบบไฮเทคกว่าเมทัลซีดามอนนะมิก้ามันดูล้ำสมัยกว่า น่าจะเป็นตัวใหม่ เพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นกัน อย่าลืมดูภาคดัส แล้วก็ภาคดิจิมอนอื่นต่อด้วยนะครับ ในช่องผมมีครบเกือบหมด มีจะบอกมีครบเลยเหรอวะ มีเกือบครบ เออ ต้องบอกอย่างนี้บอสก็ไม่ยากเท่า World ดี เอส ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีตัวอื่นหรือเปล่า อาจจะมีแบบให้ตีมอนแบบเหมือนภาค World ดี เอส อีก เดินวนกันอยู่แค่นี้นะ ต้องเดินให้ครบหกใช่ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าทำไมมีแปดตัว ทำไมมีแปดตัวด้านขวามือนี่อะไรกอตมอน กับสัญลักษณ์ของเมืองซันชัยซิตี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นฝั่งดาร์กมูนมั่ง ตึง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  Special Tank นี่บันได ยังไม่จบ ของบันอ๋อของคนในบันได ยังไม่หมด ยาสุนิชิมุระ อาซึโอะ โยชิมุระ อ่า บันไดอเมริกา นี่ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าละ End credit นานมาก สรุปบอสก็คือไวรัสนั่นเองนะครับที่ บงการของฝั่งดาร์กมูนไว้แล้วก็มาโดนเราปราบสุดท้ายนะครับ มันเป็นเหมือนปรสิตหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง สิงไปทั่วเลย เป็นไวรัสไปพัน เกาะ เป็นเหมือนเห็บ ฟิน ฟิน อ้าวกดไม่ไป ไปสิเออ อ้าวยังไม่จบเว้ยเฮ้ย ตบมือครับตบมือ ว่าแล้วว่าอ้าวนั่นมันชาออสการแลนมอนนี่หว่า อ๋อนี่ไงสองสองเมือง ถ้าไม่ได้เพื่อนช่วยไว้ก็น่าจะลำบากอยู่ในตอนไอ้นี่ ตอนที่เจอกับบอสเจออะไรพวกนี้ ได้อะไรครับ อ๋อคอสโมมีเดีย ชายซอส เซฟวิ่ง เซฟ อ้าว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อาจจะจบภาคดอลแล้วนะไม่รู้ว่ามีต่อเปล่าต้องรอดูแล้วกัน